มาอีกเหมือนเคย สวัสดีค่ะ เอาช่างในไปใส่
ไม่ม่วนมามาดาม
ฮะ
ว่ามาอยู่
ยังว่าทันมา
ไอ้ซักกำลังจมหาอยู่เมื่อกี้นี่
อีหลีบ่
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยมันน่ะ
โว้เอง โว้เองมาดามไม่เชื่อ
อีหลีบ่ไอ้ซัก อีหลีบ่
โอ้ย ตุ้มนี่โว้เองมาดาม
บ่เชื่อดอกเชื่อเชื่อเป็ดดีกว่า เพื่อความสบายใจเชื่อเป็ดดีกว่า
โอ้มาดามว่ายังมาเต็ม
จะกินบ่ล่ะ
มันยังคือเต็มคุเต็มมันเต็มกระตาบักม่วง
บักม่วงบักม่วงอันหลายพันเด้น่ะ
ย่ำบักม่วงย่ำนี่ ย่ำบักม่วง
พัน พันนั่นแซ่บนะ
บักม่วงยังม่วงม่วงม่วงแก้วอ่ะมาดาม
บักม่วงหลายพันอยู่
โอ้ยปวดเอวปวดเอวดิ
ซักผ้าไปกินหมูกระทะอยู่นั่นละเด้อ
เมื่อใด
นั่งให้เบาอยู่นี่ดิ
ลืมแล้วมือแล้วร้อง
ค่ะ
นี่นี่นี่
กินอยู่นี่นี่
บ่กินอยู่เฮือนมันยัง
กินอยู่วัดเลยมาดามกินอยู่นี่เลย
ฮะ
กินว่า
กินอยู่นี่เลยพอดีแซ่บไปกินอยู่นี่
กินอยู่เฮือนมันยังซักพุ่นเนาะ
เฮ็ดไปหาเฮ็ดได้อยู่ฮะ
แล้วแต่ ใส่ก็ได้
พ่อเก่งคนนี้ฮะ
มาแม่มายกนี่
อืม
ก็ได้สิมา
ไป
ใส่สั่งให้บ่มา
เบาซัก
ตั้งแม่อยู่มันมาอยู่
นักสีมานักสีมา
เบาซักคนติ้งต้อง
มะม่วงแก้ว
บักม่วงหลายอย่าง
โอ้มันมาดาม คนคนบ่พ่อหัวอยู่หั่นน่ะ
ฮะ
เบาซัก
อันนั้น
คนมาพ่อบ่
เบา
อันนั้นคนบ่พ่อ
เบาเบาติ้งต้องบ่เนี่ย
ตั้งเป็ดคนบ่พ่อ
จักคือใดแล้ว ช่างในยังไม่มานะคะ
ปล่อยบ่แม่นบ่พ่อ
อุตส่าห์ว่ามาเช้าแล้ว
โอ้
อันนี้น้ำเด้อน้ำ
โอ้มันลูกแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นนี่
ใหญ่เลย
ค่ะ
หูจักอีก
เม่นเม่นบ่ครับมาดาม
จักอีกแก้วของ
ค่ะ
แก้วขมิ้นขมิ้นขมิ้นเนาะ
มันก็เบาคนหูจัก
อืม
จักหมด
มาจากไปพูดไปยังมาหรอ
ว่ามึงคือ นี่นะนี่ม่วงอันนี้นี่นี่นี่ม่วงแบบนี้แก้วขมิ้นได้นี่ได้
ค่ะ
หูจักอีกเจ้าเนาะ
ใช่ แก้วขมิ้นถ้าเกิดเราเก็บไว้ให้มันสุกมันบ่แซ่บเด้อ มันต้องกินแบบนี้
อ้ำกูนี่นะ โอ้จัก
มันเป็นผู้ยังลูกมันหูจักเบิดเนาะ
อากินนะ
โอ้ยคือมียา
แน่ใจ
กินน้ำยัง
พร้อมบ่เนี่ยคือมียาพร้อมบ่เนี่ย
ไอ้ซักกินน้ำยัง
แน่ใจเลยมั้ง
ผมบอก
ค่ะ
อันสปอนเซอร์อะไรมาดาม
สปอนเซอร์นะคะ
ครับ
โอ้ยเรากินขวดเป้าก็ได้หรอก
ลูกแต่หนูเด้
แสดงแสดงนี่หมดเต็มเลย
เอาอะไรคะ
มีน้ำอยู่
มันมี
มีน้ำอยู่ฮะ
เอ็มร้อยห้าสิบ
เออเอ็มร้อยเอ็มร้อย
ชีวิตเต็ม
เออกินเอ็มร้อยก็ได้
เกินร้อย
อืมเอ็มร้อยโอ้
ผู้ใดอยากกินยางอีก
บ่ทันได้เห็นงานได้กินก้อนหรอกมาดาม
กินแล้วนะมันบ่ฆ่าข้อหรอกนะ
อ่ากินเลย
กินเลยได้เนาะมันท่านเลย
ก็เอายัง
มันท่านเลยเฮ็ดเวียกกินเลยก่อนก็ได้
เอายังคะ โอ
มัน้บ่ฆ่าข้อนะมัน
เอาอย่างเนาะ ร้อยนะคะ ส่วนเรา
มาดามสปอนเซอร์
นี่ฮะนี่ฮะเขาไปหากินเห็ดกินได้หลายแล้ว
ถ่ายแล้วหัวหน้าขี้ยั่ว
ก็
เออ
หัวหน้าขี้ยั่วถ่ายนะ
หิวหิวเหมือนกันจะถ่ายนี่ก่อน
ถ่ายไปจับผมไป
หมวกกันน็อกกันยังมาหันทอดเลย
ไม่ถอดมั้ง
เยอะๆจัง
ไปก่อน
ถ่ายซะก่อนปะใช่
ไปก่อน
ไปโพดบกมาแล้วบ่นี่เรือบ่ทันได้ไป
ไปเขาบ่ว่างไปไปมื้ออื่นค่ะ
โอ้
ค่ะ
เก็บตามดอกเนี่ยจะมีสั่ง
สิได้โอ๊ย
นี่ นี่
เฮ็ดดินเฮ็ดดิน เฮ็ดขี้ดิน
นี่ว่า
โอ้เป็นเฮ็ดโง่เลย
โอ้ก็ได้อยู่ตัวนี้
ไปหาจะเสือได้พอแยงได้หันผมว่า
ผู้ใดไปหาไอ้ซักบ่คะ
ไปหาได้น้อยเดียวเนี่ย อยู่กับโต๊ะ
ผู้ใดไปหานี่
สิบกว่าในเนี่ย
ผู้ใดไปหาพี่ซักบ่
บ่บ่ครับ
เป็ดกา
เป็ดกาบเขาไปหา
ปูนเฮ็ดเฮ็ดเพาะก็หาอยู่
อ๋อ
ปูนนี่ก็ต่อรถของ
บ่
สี่หาใน
กินอยู่บ่มะม่วงนี่หรือบ่มีพ้นกิน
มาตื้ม
ก็
ปิดหนา
ก็สิมีคนกินอยู่ดอกว่าดำแต่ว่าต้นนึงมัน
เดี๋ยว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 
ไอ้ซักเลยสิกิน ต้องพาพาให้เราแนำในเด้
เออ นักนะเนี่ย บ่สะอ่อนซ้อนบักม่วงนะถ้าถ้าทิ้งไว้นี่มัน
อย่ำให้เราพร้อม
มันแตกครับเกี่ยวขมิ้น
เพราะว่า
บ่มันสุก
แมงวันทองได้สิเจาะนั่น
กินสุกมัน
มันสิเป็นกระดานน่ะนะ
เอ่อถ้ากินสุกมันบ่แซ่บ
อันอยู่เฮือนบ่ใหญ่แบบปานนี้เด้อยู่เฮือนก็มีแต่ว่ามันน้อยกว่านี้
มันสิเป็นกระดานได้บัดนี้เขาทำแม่งอันนั้นอัน
มันบ่แซ่บเด้อ
อยู่เฮือนเอื้อยเขาก็มี
ถ้าเกิดเขาปล่อยให้มันสุกอ่ะ
แต่
มักอัน
อืม
มีเลย
อยู่ข้างเฮือนบอก
ไม่ได้
นี่มะม่วงแซ่บ
ข้างเฮือนยุ่งฮะ
อันนี้บักม่วงแซ่บอยู่ตรงนี้นะคะคือนี่คือ
แก้วขมิ้น
แม่นนี่
มะม่วงแรด
อันนี้ฮัน
ตัวนี้แซ่บมะม่วงมัน
นะคะ
อันนี้จะม่วงยังอันนี้
ม่วงแรด
อันนี้คือมะม่วงแรดเนี่ยแซ่บแซ่บ
ม่วง
ม่วง
ขนาดเลย
แม่นนั่นนี่แหละกำลัง
แรด
ใช่
แซ่บ
มะม่วงแรด
ใช่ค่ะอร่อยค่ะตัวเนี้ย
อืม
บ่เคยได้ยินมาดาม
คือ
ม่วงแรด
คือตัวนี้มันจะแซ่บกว่ามะม่วงมันเขียวเสวยนะ
สุกสุกเฮิมพอดี แม่นมันก็คล้ายๆมะม่วงมันนั่นล่ะ
ม่วงพอพญาซักบ่เคยได้ยินม่วงแรดบ่ได้
แต่ว่ามันจะแซ่บกว่า นะคะ
บางม่วงที่เขามากินเช้านี้อันนี้ใหญ่นะ
นี่
แล้วเจ้าสวยไงเปิด
จะเป็นอย่างเงี้ย
หรือมะม่วงนี่วะ
มา
อันนี้มันสุกบ่ดำเลย
บ่แล้วใหญ่กว่านี้เลย
คะ
มันมันสุกบ่ครับนี่
เหมือนละ
อันนี้สุกมันจะแข็งๆแต่ว่าเนื้อมันแน่นมันจะแซ่บกว่าเขียวเสวย
อ๋อ
นะคะ
มันจะแอม
แล้วก็
อืมอาจจะอร่อย
มันจะมีมะม่วงอีกนี่ มะม่วงน้ำดอกไม้
ใส่น้ำลงไว้เป็นยังไงครับ
บ้าบูจักน้ำดอกไม้แม่เบิ่ง
บ่จังนำดอกไม้อีก
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ว้ายเกิดเป็นคนจังได้บ่จังนำดอกไม้บัดนี้
หนูฟ้าวหลายอุตส่าห์ว่า
เป็นยังสิบ่จะขายในตลาดดิ
นี่เด้นี่เด้
นี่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 
เออกินกับข้าวเหนียวมะม่วง
อันนี้คือน้ำดอกไม้นะคะ
อืม
น้ำดอกไม้
แต่ว่าหน่วยใหญ่บ่ค่อยใหญ่ปานใดปีนี้
สีชมพู
โอเคนะ เดี๋ยวเราสิเอา อย่าให้มันอยู่ข้างล่างเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ข้างล่างแล้วมันสิเละ
แม่นตัวเทิงทับมัน
ฉะนั้นมันจะโชะ
ต้องต้องต้องเอาเอาตัวสูงขึ้นเทิงครับมาดาม
ใช่ใช่ค่ะ
มัน
แม่นบ่
มันบ่ได้ร่นปิดคาต้นเลยบ่เนี่ย
ปิดคาต้นค่ะ
อืม
แล้วได้ถอดหมวกก่อนอีพ่ออีแม่
ห่อนเลย
ย่านแต่ทีมงานบ่ได้กิน
มัน ท่านไหวมันสุกมันสิเน่าเนาะแนวมันสิ
แม่
แมง
แม่งนั่น
แมงแมงวันเด้
วันทองได้เจาะขนาดเลย
เมื่อวันนี้
มันมันสิไข่ใส่มันสิเน่ามันสิเป็นเน่าเป็นกระดานไปเลยได้บัดนึงเทื่อก็ได้
แมงวัน แมงวันทองมากขนาดเนี่ย
จานกระทิมสุดยาก
แมงวันทอง
มาดามปลูกเองบ่เนี่ย
บ่หมายถึงว่าแมงแมงวันท้องครับ
ปลูกเองบ่ม่วง
ค่ะ
แก้วแก้วอันสีชมพูเนาะนี่ม่วงอันนี้
บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูออกก่อนขัดออกก่อน
ยัน ยันว่าย่องมาดามว่าแก้มที่สุด
ว้า โอ้ พูดพูดจ้องก็ได้เนาะ
แก้มสีชมพูกับแก้ม
ไอ้สักถ้าเลยเบ้ายังเลยสัก
แก้มคนนี่สิ
สักถ้าเลยเบ้ายังเลย
แก้มสีชมพูกับแก้มคนนี่บอกเนี่ย
หมู
ดู
หยอกก็มานี่กับมืออื่นนี่บัดเจอยากได้สิมาหยอกบัดนี้
บ่ได้ยองได้ปะเนี่ยเนาะ
เออบ่ได้หยอกได้
หยอกอยู่วันพ้นม่วงได้บัดนี้
ฮะ
พญาซักพญาซักก็นำไปคือเก่า
อะไร ป้าไอ้ซักสิไปพ่นม่วงวะ
อืม
หมายถึงหยังพ่นม่วง
เอาสั่งในข้าวข้าไปเฮ็ดกันจะไปนะ
อ๋อสิไปอยู่มันบ่คะ
นำไปอีก
จาก จากพ่อตออะไรบุ
แต่
พูดละ
เจ้าย่ำเลย
เข้าเข้าแล้วพูดละ
เขาขึ้นเล่าคนละไป
เข้าคือเล่าพูดละ
นี่ข้าวว่ามันเป็นมุ่งหลังคาอย่างกุด
ค่ะ
บ่ช่วงนี้มันสิไปใส่บ่ได้แล้วมาดามจังว่าเพิ่นสิดำหน้า
อย่างบ่ บ่
อืม
เขาดำหน้าแล้วนี่งานอยู่ครับ
บ่มาดาม
เดี๋ยวหนูสิดำซอยดอก
บ่ อันที่ว่าพระเพิ่นมันกุดเพิ่นยังไม่ได้มุงบอกเพิ่นว่า
ค่ะ ย่างค่ะมีแต่กุฏิน้อยๆกุฏิก็
หันละ หันละกุฏิอันนัง
น้อยกว่าหลังนี้อีกนะ
เพื่อใช้เวลาเป็นเป็นเป็นหลายเดือนนี่นี่เพื่อ
อยู่ภาษาคือกัน
บ่ฮอดมุ่ง
สิแล้ว
คนไปอยู่ภาษาภาษา
ซื่อๆเนาะ บ้าไปฮอดรายเดือน
เอากันก็สิก่อเสาโกนตั้งเสาขึ้นโดมันบ่ทันมี
ก็อยู่ แถบปราสาทแหละ
แล้วแล้ว
หยัง บ่ทันมีหยัง
มุ่งมีแต่มุ่งมีแต่มุ่งมีแต่มุ่ง
แล้วก็สิไปมุงอันนั้นละเพิ่นว่าหันผมกะว่าสิไป
เออ
เห็นเบิดแล้วบ่ได้นี่ครับ
มุงอันนั้น
โอ้ย
โอ้ย
ถ้าเลยไปไหว้พระก็ขี้โม่อยู่นี่อยู่
จ้องเลยคนนั้น
ยังขี้โม่อยู่นี่บ่แล้วอยู่
แล้วมาดามก็ยังว่ามีมีกุดอันเดียวน้อยๆกุดของเจ้าคู่อันแค่นั้นน่ะมึงเพิ่นอยู่เรื่องอื่นบ่ทันมีหยังเลย
นี่ โอ้ เมื่อวานนี้ ย่าน
เอาจะชนะซะ
คือเห็นถิ่ม
ย่านย่านย่านบ่มีพารากินก็เลยซื้อมา
คือเห็นถิ่มอยู่แค่นี้
อยู่ไหนก็เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จะบ่ได้เอาเมืองว่านเนาะเห็นว่างอยู่จะไปใส่ดอก
ค่ะ
อยู่หันไหนเมื่อกี้
ยาวอันนี้
บ่บ่พารานี่ของพระอาจารย์นี่ของอันนี้ซื้อมาใหม่ ยามเจ็บไข้มาบ่มีไผเบิ่งได้เบิ่งเจ้าของเลยครับ
ไอ้ซักเลยเดี๋ยว
โว้ยให้แล้วเบิ่งสิ <laughs> ให้แล้วเบิ่งเจ้าของเลย
เบิ่ง เบิ่งเจ้าของก็ยังบ่คุ้มเนาะ
เดี๋ยวอยู่ อยู่เสียง
แล้วมาเบิ่งหนูดอกสร้างมาหลายเนาะตาหนูเนาะ
เบิ่งเบิ่งเจ้าของก็ยังบ่คุ้มเลยสิเบิ่งคนอื่นเลย
ยังงง
ย่านแต่หนูได้เบิ่งเพิ่นน่ะล่ะ
บ่ต้องเบิ่งดอกซ้ำโลด
โอ้ครับ
เพิ่นนะ ไปเป็นหัวเนาะ
เมียนเพิ่นเลย
เนียนไปแล้วซั่น สรุปแล้วช่างในยังไม่มา
ฟังมือโลดเลย
อาจารย์เนาะไปซื้อ
แสดงว่าออกออกจากบ้านแล้วแต่ว่าอยู่ตรงใจอยู่อยู่อยู่หลัง
เพิ่นไป
ไปซื้อ
อยู่ตรงหลัง
ซื้อของหั่นล่ะ
ไปซื้อแผ่นนี่แหละแผ่น
ซื้อของ
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องถามหัวหน้าซักแล้วฮู้จักเบิด
เพิ่นสิเลยไปกุสุมานบ่เขาว่าสิมาทุกคนสิไปบ่
ดอกแมนดอกแมนนั่งเล่นอยู่นี่ล่ะถ้าเพิ่นค่ะ
ก็ชื่อแผ่นนี่เด้มายิงนี่เด้
ท่านนี่ต้องเอาอัดข้างนอกข้างในแล้วมันจะคือเลยเขา
เขาจะเลยไปกุสุมาน
แบบประกบสองขางเลยสั่น
โอ้ยยังชื่อหอยหอยจ้าอีก
เอากับอันนี้ผมว่านี่เด้ผมบอกอันนี้
กบเท่าตัวเดียวบ่เป็นบ่
มันบ่คัก
บ่ข้างเดียว
สอง ก็คือสั่งนะเว่าสั่งให้เพิ่นให้เตาเผาศพเพิ่นเด้
เออแม่อยู่แล้วมันว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นมันเฮ็ดข้างเดียวจ้า
อ่าตอนนี้เราช่างในอยู่นะคะ
แต่ที่น้องพ่อไปยิงเซบ่สอนบ้าบ่
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตาม
ให้สรุปใส่ปูนสองขางแล้วมันจะงาม
กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามผู้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้ด้วยค่ะ
จะงาม อะไรก็กันหน่อย
ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ
หน่อย ขาด